ชอบปีนักกษัตริย์อะไรมากที่สุดแม้แต่ถ้าเกิดแบบพูดแบบเข้าข้างตัวเองนะว่าตัวเองเป็นปีมะเสงนะฮะถามว่าผมชอบงูผมก็ไม่ชอบงูนะ <laughs> ทำแล้วมันก็สนุกที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไก่นะฮะไก่มันมีขนมีปีกมีหางมีอะไรต่างๆนะฮะแต่สัตว์บางอย่างนะอย่างหนูอย่างเงี้ยนะฮะคนก็ไม่ชอบกันนะเราจะทำยังไงให้หนูมันดูคนรับได้นะฮะหรือว่าหรือว่าหมูหมูเขาก็ไม่ได้มีรูปทรงอะไรที่มันโลดโผนมากนะอะไรเงี้ยนะฮะทำยังไงมันดูแล้วมันจะน่าสนใจ นิทรรศการ ANIMAL CLUB ของผม ในชุดนี้เนี่ยก็ จะว่าไปก็เป็นเป็นชุดแบบสนุกสนุกเบาๆนะฮะก็เป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากงานเมื่อสักเกือบเกือบห้าปีที่แล้วนะฮะที่มีทำเป็นลักษณะที่มันเป็นไฟนีออนอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะก็แล้วก็ แล้วก็ว่างเว้นไปไปทำอย่างอื่นนะฮะแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังมีอะไรที่มันยังสามารถทำต่อได้อีกผมก็ยัง ติดค้างอยู่ในใจว่าไอ้ที่ทำทำไว้เนี่ยมันมันยังมันยังทำได้อีกนะฮะก็ยังรู้สึกสนุกก็เลยมาทำต่อเป็นไอ้ชุดรูปสัตว์นี่แหละก็มาคิดนะครับว่า เอ๊ะจะเป็นรูปอะไรดีนะก็นึกถึงสัตว์ที่คนไทยแล้วก็คนเอเชียผูกพันกับมันมากนะฮะก็สิบสองปีนักกษัตริย์ พอเป็นไฟนีออนเราก็นึกถึง สถานที่เที่ยวยามค่ำคืน นะฮะ เมืองไทยเราก็ก็มีของแบบนี้เยอะเหมือนกัน นะฮะ แสงสีไฟนีออนอะไรต่างๆจริงๆแล้วไฟนีออนนี่มันก็เป็นอะไรที่เก่าแล้วเหมือนกันนะ นะถ้าเป็นปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ผมว่าเขาก็หันไปเล่นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆเขาก็หันไปเล่นไฟอย่างอื่นแล้วนะ แอล อี ดี อะไรต่างๆพวกนี้นั้นจริงๆแล้วไอ้หลอดไฟนีออนที่เอามาดัดเนี่ยเป็นสีๆเนี่ยจะว่าไปแล้วมันกลายเป็นกลายเป็นของของแบบวินเทจไปแล้วนะดูแล้วแบบว่านึกถึงนึกถึงอดีตไปแล้วแบบห้าสิบหกสิบปีที่แล้วอะไรประมาณนี้ นะฮะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจเหมือนกันนะครับว่าก็อยากให้งานมันออกมาแล้วมันดูมันเป็นบรรยากาศแบบ ย้อนยุค ก็สอดคล้องกันไปได้ดีเลยนะครับว่าไอ้ชื่องานลักษณะงานนะที่เป็นไฟนีออนกับสถานที่ที่มันดูแล้วมันเหมือนกันมันเป็นมันเป็นบาร์ นะฮะก็รู้สึกว่า ก็สึกไปด้วยกันได้ดีนะด้วยความบังเอิญนะครับ แล้วก็อะไรอีกฮะว่าบรรยากาศ ของที่นี่นะผมว่าก็มีบุคลิกที่น่าสนใจดีนะครับว่า มีส่วนที่มันดูแล้วมันเป็นบ้านไม้เก่าๆนะฮะลายฉลุไม้เก่าๆนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีห้องนิทรรศการห้องเนี้ยที่ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยนะฮะก็เป็นห้องโล่งๆขาวๆแล้วก็มีหลังคา กระจกนะฮะ ได้แสงธรรมชาตินะเราก็สามารถมองออกไปข้างนอกได้ด้วยอะไรเงี้ย นะแตกต่างจากบรรยากาศภายในนะก็รู้สึกว่าก็เป็นสถานที่ที่มีบุคลิกที่พิเศษมาก ได้ไปติดใจไอ้ทรงทรงกลมนะฮะก็รู้สึกว่าดูแล้วมันก็กระชับในตัวของมันเองดีนะฮะนึกถึงอะไรที่มันอาจจะไหลเลื่อนเลื่อนไหลไปได้เรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าพอมันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็รู้สึกว่า นะฮะมันมันก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะตัน นะฮะ อ่าก็เลย คิดว่า ทรงกลมน่าจะเหมาะนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมาเล่นกับไอ้เรื่องไฟนีออนอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เ เราก็นึกไปถึงในพวกแผ่นป้ายต่างๆนะฮะตามตามร้านรวงอะไรต่างๆนะฮะที่มันมีติดไฟนีออนเนี่ยนะฮะไอ้ป้ายสัญลักษณ์ก็มักจะเป็นทรงกลม